แล้วก็เนี่ยไป ไอ้ยังจะไปกันตอนนี้ไป เอามาเข้ามาก่อน ทำภาพไปพออะไรมันไปไอ้เรา พยายามมาก่อนเรื่องมีความสำคัญในบ้าน เข้ามาพอเข้ามา ไปหามึงแล้วสู้ ไปแล้ว ระวังดูบ้านระวัง ฟังดูบ้านไม่ต้องดูบ้าน ว่ายังตอนนี้พ่อ ก็เริ่ม พยายามไม่เป็นความป่ามันจะดูการที่ว่ามันมองว่า พยายามมากับ
ครับจะติด จะใส่น็อตไปให้ด้วยนะครับ ติดน็อตไปให้ด้วย น็อตนะครับ แล้วก็ติดบานพับมาให้ด้วยครับ บานพับ บางคนถามว่าติดบานพับแล้วใส่น็อตทำไมนะครับ ถ้าติดบานพับเฉยๆมันจะเป็นสภาพแบบนี้ครับ มันจะไม่สนิทนะครับ ถึงแม้จะหาที่ล็อกข้างล่างก็จะ ไม้ก็จะบิดจะเบี้ยวนะครับ ผมก็เลยติดน็อตมาให้ด้วย เป็น2เวอร์ชันครับ2เวอร์ชันนะครับ สบายเลยครับทีนี้เปิดเอาแบบนี้เลยนะครับ ฝาก็ไม่หลุดนะครับ เวลาเราจะเปิดดูนะครับ ง่าย หรือว่าใครไม่อยากขันน็อตก็ ขันตัวเดียวก็พอเนี่ยตัวนี้ แต่ว่าเวลานานๆไปนะครับ ก็จะมีข้อเสียหน่อย ถ้าติดบานพับอย่างเดียวถ้าไม่ใส่น็อตนะครับ ไม้ตรงนี้จะบิดจะเบี้ยวนะครับ โดนฝนโดนลมหน่อยนึงก็จะบิดจะเบี้ยวนะครับ เนี่ย แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ ให้น็อตไปด้วยนะครับ ยึดเลยนะครับ ดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ นี่นะครับด้านหน้า นะครับ <coughs> นี่นะครับ เปิดออกก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ค้างอยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วก็เวลาปิดลงก็ ใครไม่อยากขันสกรูหมดก็ขันตัวเดียวก็ได้ครับ ขันตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวหรือ2ตัวก็ได้แล้วแต่นะครับ ติด บานพับให้นะครับ นี่รูเข้ารูออกครับผม